สวัสดี ที เอช Headline ครับผม
สวัสดีครับ ที เอช Headline ครับ
สวัสดี ที เอช Headline
สวัสดี ที เอช Headline
สวัสดีค่ะ ที เอช Headline ค่ะ
ขอพลังที่
ไม่ตานี่ไม่เอานะ
โอ้
อมตะไม่เอานะ
เอาอะไรดีอ่ะเอ้ยอยากมีพลังวิ่งเร็วครับผม อยากไปเที่ยวรอบโลกโดยไม่ต้องจ่ายตังค์
เขาอยากกลับบ้านครับ
เขาอยากกลับบ้านกับผมอีกครับ
เขามีพลังอ่านใจเขาอ่านผมไม่ได้
โอ้
มีผมอ่านได้เลยอ่ะ
แค่มองหน้าก็รู้แล้วว่าอยากกลับบ้าน
ก็ฝากแฟนติดตามซีรีส์ Plan B to You จากศัตรูสู่ที่รักด้วยนะครับ ก็น่าจะ on air ปีหน้าแหละยังไงก็ฝากด้วยแล้วยังมีนักแสดงอีกมากมายครับผมใครอยากดู
ใช่
comedy ใครอยากดู rom-com ใครอยากมา way แบบว่า ดูแล้วมีความสุขเรียนเชิญทางนี้นะครับผม
ใช่ครับผมก็อ่าซีรีส์นี้รับรองว่าจะสร้างความสุขและก็รอยยิ้มให้กับคนที่ดูแน่นอนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Plan B to You จากศัตรูสู่ที่รักครับเชิญครับ
ขออะไรดีอะขอแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนได้ไหม
โอ้โหความฝันเลยเลยอ้วนเลย
กินเยอะมาก จริงครับเราเป็นคนกินเยอะมากแล้วก็เวลากินนี่ก็คือแบบ จะกินทั้งขนมกินแบบชอบกินหมูกรอบด้วยอะแล้วก็
จุกกินจีบอะไร
ใช่ครับแล้วบางทีเราถ่ายซีรีส์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะแล้วก็เศร้ามาก
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคุณกินแล้วคุณก็ออกกำลังกายไงคุณเดินลู่เดินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเผาผลาญสิ่งที่คุณผ่านไป ผมขอให้ความรักที่ทุกคนมอบให้พวกเรากลับคืนสู่ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิต
โอ้โหนางกูแย่ไปเลยอะ
ผมอยากได้คอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ
เออ ดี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 
อยากบิน
ใช่
ไปกับนกบนฟ้า
ไม่ไม่ดีแล้วดีแล้วกำลังกำลังกันดีแล้ว ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เคียงมังกรครับ The Invisible Dragon นะครับ ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ของพวกเราสองคนเหมือนกันครับ แล้วก็เรื่องนี้มีนักแสดง
มากมายมาก
มากฝีมือมากมายเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามแล้วก็ชื่นชอบกับ pilot ที่ปล่อยออกไปนะ
ใช่ครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ พวกเราขอฝากเปรักด้วยแมวเลี้ยงด้วยนะครับ ก็อาจจะมาให้ทุกคนได้รับชมเร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้ครับ
ก๊อปปี้ความสามารถคนอื่นค่ะ <laughs> รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันน่าจะสนุกดีที่เราแบบว่าได้ explore แบบว่าพลังใหม่ ๆ ในทักษะตัวเราใหม่ ๆ เออไม่แน่เราอาจจะได้ค้นพบ skill ที่เราชอบในสิ่งใหม่ ๆ ก็ได้
พบความชอบใหม่ๆ
เออ น่าสนุกดี <laughs> ถ้าเป็นคนในค่ายจริงเลย
ตอนนี้มีกี่คนในคลังคะ
พี่น้ำตาลแล้วกันค่ะ รู้สึกว่าเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าข้างพี่น้ำตาลแล้วพี่น้ำตาลหัวเราะอร่อยมาก <laughs> รู้สึกว่าเป็นพลังหัวเราะแล้วกัน รู้สึกว่าเขาหัวเราะแล้วมันทำให้คนรอบข้างแบบมี energy ที่ดีอะเออ ใช่เป็นหัวเราะที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็เลยรู้สึกว่าชอบชอบค่ะ
โอเค Happy Virus ขอทะลุมิติแล้วกันค่ะ แต่ว่ายังอยู่ในโลกนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าจะได้เดินทางได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตึกอโศกมันช่างรถติดซะเหลือเกิน
เห็นด้วย จริงๆ ครั้งเนี้ยเราก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยมาก แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งประมาณครั้งที่สามครั้งที่สี่
สามสี่
รู้สึกว่าเหมือนกับที่เราเจอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลย เออ
แปลว่าอะไรคะ
รู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าตกใจว่าเฮ้ยป่านเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าป่านก็เป็นป่านเหมือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่เราเจอ แต่รู้สึกว่าเหมือนเราชิลเราก็สนิทกันมากขึ้นในทุกๆครั้งที่เจอ
เซอร์ไพรส์เอาใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ในตัวเราสองคนละกัน เพราะว่าเพิ่งรู้ว่ามีความเหมือน หลาย ๆ อย่างที่เหมือนกันว่าชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ตอนไปถ่ายคอนเทนต์อะอยู่ ๆ ก็พูดคำเดียวกันขึ้นมาพร้อมกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถามว่าชอบสีอะไรชอบสีขาวชอบสีน้ำตาลเหมือนกันอยากไปไหน ชอบไปกระบี่เหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนยิ่งรู้จักก็เลยยิ่งเซอร์ไพรส์เราก็มีอะไรที่ in common อยู่มาก ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์คืนนั้นฉันเห็นดาวด้วยตาเปล่าหรือว่า
Wish Upon a Star ค่ะ
รับรองว่าอบอุ่นใจแน่นอนตอนนี้ก็ดู trailer กันให้หนำใจไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พบกับตัวเต็ม
ใช่ค่ะฝากทุกคนเข้าไปดูกันเยอะๆ แล้วก็ฝากพวกเรารวมถึงนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เหมือนที่พี่ตูนบอกครับ ว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ
ผมจะบินให้พี่ตูนดูใช่ไหม
ผมว่ามันเจ๋งนะครับ เพราะว่าประเทศไทยรถติดครับ ผมเลยอยากบินได้ครับ เวลามาตึกจะได้มาบินมา
เอาจริงๆนะของผมอ่ะอยากมีพลังแบบเสกแบบคาถาอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแบบเป็นไปตามใจอ่ะ ใช่ครับ ก็เหมือนแบบเสกให้ของลอยได้อะไรเงี้ยแบบ แล้วเราก็ลอยได้จริงๆอ่ะหน่อมแหนมมาก
ไม่มันอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมไง
อ๋อ
ติดเงี้ยเคาน์เตอร์ไม้ไผ่เงี้ยก็ขอฝากนะครับ ซีรีส์เรื่องต้นส้มอยู่บ้านเขาแต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลยนะครับ
When Orange Fall ครับ ก็ฝากด้วยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โกหนึ่งโกสองจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่ปกติจะเป็นต้นต้มอยู่บ้านเขา แต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย แต่เวอร์ชันนี้ต้องเต้นด้วย ใช่ครับ ต้นส้มอยู่บ้านเขา แต่ผลส้มหล่นมาบ้านเราตลอดเลย
ขี่ไม้กวาดค่ะ
ไล่มนต์ได้ค่ะ
ไม้กวาดเราเป็นสีรุ้งมีกากเพชรสวย เหมือนคนขับ
เออดีล่ะคาถาขอให้รวยขอให้สวยขอให้ปังค่ะ
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์เรื่องราฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจทำกันมากจริงๆ จะได้เห็นอะไรที่แบบ เราไม่เคยเห็นมันเข้มข้นมาก
ค่ะ ก็อยากฝากทุกตัวละครในเรื่องเลยนะคะ ฝากเอ็นดูพวกเรากันด้วยนะคะ